เอโย สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วย ผมเอเดอะโชแคท แล้ววันนี้ก็จะมา ปิดเสียงก่อน โอเคกลับมาอีกครั้ง เอาละครับ หนึ่งหกพอ เอาละครับ แล้วครั้งนี้เราก็จะ ปุ่มปิดเสียงตรงไหนกันแน่เนี่ย ผมจะเปิดเสียงให้เบาๆกันนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมากดที่คำว่าโพสกันนะครับ ไม่ ฉันเกลียดคุณโฆษณา แล้วนี่ก็คือตัวละครที่ผมแต่ง จริงๆแล้วผมควรผมอยากแต่งให้มันเท่กว่านี้นะครับ แต่ว่ามัน ไม่ มันแต่งได้กระจอกมาก มึงคือใคร ฮาร์ตแอนิเมชันมึงคือใคร เอาละครับ แล้ว แล้วเราก็กดที่ว่า edit ซึ่งผมชอบตรงนี้ แอนิเมชันผมให้ศูนย์นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมให้ มันเจ๋งดีอะครับ อืม ถ้าโพสต์งั้นเลยอืม อืม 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 สวัสดี เรามีชื่อว่า ชื่อว่าไม่รู้รู้จะไม่ได้ นี่นะครับ gacha แอปฉันดีเว้ย อืม ของก็ดีจริงครับท่านผู้ชม นี่โชว์เท้าขึ้น นี่หัก นี่หักเท้าแบบหล่อเท่ อ้าว ถ้าผมถ้ามันทำให้ให้เท้าของของเขานั้นใกล้ปากเขาได้ผมจะทำไปแล้วครับ โอเคทำงี้ดีกว่าท่าโพสใหม่ตัวละครขั้นขั้นขั้นเยี่ยม แต่แขนแขนไม่เท่ แขนมันต้องแบบนี้ โอเคแล้วต่อไปคือ เป็นการขยับที่ดีมากครับ เฮ้ยตูน อืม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 วันนี้กว่า อืมให้หมดเลย เสร็จแล้วครับนี่นะครับตัวละครผมครับหล่อเท่มากครับ คลิปผมมีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ฉันแต่งนี่ฉันแต่งตัวอะไรเนี่ย